ความสุขประการที่สามพ่อขออ่านนะ ผู้มีใจอ่อนโยนย่อมเป็นสุขเพราะ เขาจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก คำว่าอ่อนโยนนะคราวนี้เราก็มองสังคมก่อนสังคมเนี่ยเป็นยังไงบ้างสังคมเนี่ยเต็มไปด้วยความดุดันเนาะแข็งขันนะเข้มข้น ต้องการอยู่เหนือคนอื่นต้องการมีอิทธิพลเหนือคนอื่นไม่มีใครยอมใครใช่ไหมทุกคนแข็งกร้าวหมดเลยทุกคนรู้สึกว่าหยิ่งผยองหมดเลยไม่ยอมใครหรอก นะถ้าสังคมเป็นอย่างนี้มันจะมีความสุขไหมต่างคนต่างแข็งแข็งกร้าวไม่ยอมกัน พระเยซูเจ้าจึงเสนอชุดปฏิบัติอีกชุดหนึ่งว่าจงมีใจอ่อนโยนเด้อ เห็นไหม ถ้าเราอ่อนโยนอ่อนน้อมเข้าหากันและกัน พระเยซูเจ้าเป็นตัวอย่างด้วยพระองค์บอกว่าเราเนี่ยจงเลียนแบบจากเราเราสุภาพถ่อมตน จงเลียนแบบจากเราเถอะ พระองค์เป็นพระเจ้าแต่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ได้ยศถอดยศถาบรรดาศักดิ์ออกและมาอยู่กับมนุษย์ด้วยกันอย่างนี้ ดังนั้นทางที่จะสร้างความสุขจงมีความถ่อมตน มีใจที่สุภาพคนบอกคนไหนอารมณ์โกรธบ่อยๆโมโหคนนี้โมโหคนนั้นนะอันเนี้ยแสดงว่าเราขาดความสุภาพถ่อมตนแล้ว และเมื่อเราเห็นความผิดของคนอื่นเราก็โวยวายเราก็ต้องเอาชนะเราจะต้องเอาจัดการเขาให้ได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเราไม่ได้สุภาพถ่อมตนนะใจไม่อ่อนโยน เขาบอกว่า นักบุญบอกว่าเมื่อเราเห็นคนมีความผิดเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะช่วยบอกคนที่ผิดพลาดนั้นน่ะ บอก <coughs> ให้เขารู้ถึงความผิดพลาดของเขาแต่ไม่ทำให้เขาต้องอับอายไง โอ้โหตรงนี้ดีนะถ้ามีใครที่มีความผิดบกพร่องเราทำยังไงให้เขารู้ถึงความบกพร่องของเขาแต่ไม่ทำให้เขาต้องอายขายหน้าเนาะเสียฟอร์มนะอย่างนั้นใช้ไม่ได้ดังนั้นความอ่อนโยนมันเข้ามาสู่บุคลิกภาพของเราทุกอย่างเลยจะพบปะติดต่อกับใครแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนเมื่ออ่อนน้อมถ่อมตนอย่างนี้ความสุขก็เกิดขึ้นนะเราถ้าเรามีลูกศิษย์ลูกหาเด็กๆที่อ่อนน้อมถ่อมตนเราก็มีความสุขดังนั้นถ้าเราอยากจะมีความสุขอาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้าเราได้อยู่ในตัวเราเราจะได้ทุกอย่างถ้าเรามีความสุภาพถ่อมตนนะเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเคล็ดลับแห่งความสุขที่พระเยซูทรงสอนจงสุภาพถ่อมตนมีใจที่สุภาพถ่อมตนนะครับ